สิพาพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างระหว่างหญ้าพันงูเขียวกับหญ้าพันงูขาว ว่ามันแตกต่างกันจั่งใด แต่สรรพคุณคล้ายคลึงกัน ใกล้เคียงกัน แก้ได้แบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิบอกแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ ตามเพื่อความเข้าใจ เบิ่งเพื่อความรู้นะพี่น้องนะ อันนี้แก้โรคไตได้ดีมากทั้งสองอย่าง ให้เบิ่งหญ้าพันงูเขียวก่อนนะครับ นู่นน่ะ เขียวอื้อคืออยู่ <laughs> นี่แหละ นี่แหละ ดอกไอ้หญ้าพันงูเขียวนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย นี่ ถ้ายามมื้อเช้า จากเช้าๆ แน่นี่ ดอกสิบานเต็มพึดนะพี่น้อง สวยงามมากเลย หญ้าพันงูเขียวเนี่ย ด้วยดอกมันก็สิเป็นสีม่วงๆ นะครับ อันนี้ก็สิเป็นยาวขึ้นมา <laughs> นี่แหละ นี่แหละ แล้วกะมาเบิ่งหญ้าพันงูขาว หรือว่าที่บ้านเฮาเอิ้นหมากโคยงูนะครับ นี่ต้นแห้งมันนะพี่น้อง ถ้านี่มันปักเจ็บนะครับ นี่ มันสิปักมือเฮาจังซี่เลยนะครับ อันนี้ก็สิต้นบ่ทันได้แห้งนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ลักษณะใบก็จังซี่นะครับ นี่ แบบนี้เลย ลำต้นก็คล้ายๆ กันนะครับ นี่แหละต้นบักโคยงูขาว หรือว่าหญ้าพันงูขาว เดี๋ยวสิหลกเอาไปเปรียบเทียบกันใกล้ๆ เลยนะครับ ถอนเอาเลย นี่ เอาไปเปรียบเทียบให้เบิ่งแบบชัดๆ เลยนะครับ ระหว่างบักโคยงูขาวกับบักโคยงูเขียว <laughs> หญ้าพันงูขาวนี่มันสิเป็นหนามนะครับ นี่สังเกตได้เลย แต่ว่าหญ้าพันงูเขียวเป็นดอกสีม่วงๆ นะครับ ต่างกันนะครับ นี่มันสิบ่มีหนามนะครับ เดี๋ยวสิลูบให้เบิ่ง มันบ่มีหนามนะครับ เป็นแค่ดอกซื่อๆ นะครับ นี่บ่มีหนาม แบบนี้เลย ความแตกต่างระหว่างหญ้าพันงูขาวกับงูเขียว ทีนี้มาฟังสรรพคุณของมันนะครับ ระหว่างหญ้าพันงูขาว และก็หญ้าพันงูเขียวนะครับ กะแก้โรคไตได้คือกันเบิดนะพี่น้อง โดยที่เฮาเอาทุกส่วน ทุกส่วนของหญ้า บ่ว่าหญ้าพันงูขาว หรือว่าหญ้าพันงูเขียวนะครับ เอาทุกส่วนเลย ไปตากแห้ง ตากแห้งนะครับ แล้วก็มาต้มน้ำดื่มเป็นประจำ ถ้าสิทำนี่ควรทำไว้เยอะๆ เลยนะพี่น้อง เอาโดยที่เฮาเอาเยอะแล้วกับปริมาณน้ำก็ต้องเยอะตาม เพื่อเฮาสิได้ทำเทื่อเดียว แล้วก็ไปใส่ภาชนะอิหยังก็ได้ แช่ตู้เย็นไว้เท่านั้นเอง ไว้กินเป็นประจำ กินแทนน้ำได้แฮงดีเลยนี่พี่น้อง แก้โรคไตนะครับ พันงูขาวและก็พันงูเขียว สองอย่างคือกันเลย สุดยอด สมุนไพรบ้านๆ สองอย่างนี่หาได้ทั่วไปตามบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับ บ่ว่าหญ้าพันงูเขียวหรือว่าหญ้าพันงูขาวนะครับ นี่หาได้ทั่วไปเลย นำท่งไฮ่ท่งนามี ถ้าก็อาจสิหายากแน่บางแต่ละพื้นที่นะครับ ถ้าบางพื้นที่มีก็สิมีเยอะเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้สิหาง่ายกว่าหญ้าพันงูเขียวนะครับ หญ้าพันงูขาวนี่สิหาง่ายกว่า แต่ว่าอันนี้ก็สิยากนะครับ ยากแน่ การทำเฮากะเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะพี่น้อง หรือเอาแบบทุกส่วนของจั่งหญ้าพันงูเขียวจั่งซี้ก็หญ้าพันงูเขียวอย่างเดียว หรือสิเอาควบคู่กับหญ้าพันงูขาวได้นะพี่น้อง โดยที่เฮาเอาไปตากทุกส่วนคือกันนะครับ หญ้าพันงูขาว แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งเท่านั้นเองครับ แล้วมาต้มดื่มนะครับ รวมกันเลย บวกกันเลยนะครับ หญ้าพันงูขาวและเขียว <laughs> พากันรู้แล้วเนาะ พันงูเขียวกับพันงูขาว <laughs> แล้วก็ถ้าผู้ใดเป็นอยู่ก็ลองหามาเฮ็ดมาทำเบิ่งนะพี่น้อง ตามที่อีสานบ่เจ้าว่าไปนะครับ ทุกอย่างก็สิดีขึ้น